ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับ ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการโชว์ผิวโชว์ความสวยงามเลยดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเห็นคนเดียวเนาะก็อยากจะให้คนอื่นหลายคนได้เห็นด้วยนะสำหรับรถ Toyota Supra คันนี้นะฮะก่อนจะเตรียมผิวนะครับก็เราก็จะมี สวิลนะครับทั้งคันเลยนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นงาน detailing นะครับก็คืองานขัดเคลือบนะครับคันนี้ไม่ได้มาเคลือบแก้วนะ กลุ่มรถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเปลี่ยนมือบ่อยด้วยแล้วก็บางคนก็จะเก็บรักษาหลายๆท่านก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันไปนะครับบางท่านก็เคลือบแก้วบางท่านก็ ไม่อยากเคลือบแก้วอยากจะขัดสีได้ไหมได้ครับ แล้วแต่ทางลูกค้าจะสั่งเลยฮะเราก็สามารถทำให้อย่างที่ตั้งใจได้นะครับถ้าอย่างบางคนเนี่ยต้องการขัดสีอย่างนี้นี่ครับออกมาได้อย่างนี้โอเคไหมนะครับจะบอกว่าโคตรเงาเลยครับสำหรับรถ Supra คันนี้นะฮะก่อนจะมาถึงเรานี่ก็ ผ่านมือช่างด้วยผ่านมือของเจ้าของอะไรและหลายอย่างมีประสบการณ์ของของรถในรอบคันเลยนะครับก่อนจะออกมาได้เงาขนาดนี้เนี่ย ก่อนจะเงาเนี่ยโอ้โหรอยเพียบนะครับถ้ารอยไม่เยอะลูกค้าคงไม่มาขัดเนาะโอเคนะ ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ที่อยากจะให้หลายๆคนได้ดูแล้วก็ด้วยตัวรถด้วยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีให้เห็นตามท้องตลาดหรือท้องถนนแล้วนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะนำไปเก็บสะสมแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่หลายๆคนนะครับนำรถอย่างนี้นะครับมาเตรียมผิวเพื่อเก็บนะครับหรือเพื่อขายหรือเพื่อจำหน่ายหรือเพื่อจอดโชว์ อันนี้ก็เหตุผลของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เหตุผลของผมคือขัดรถให้เงา ครับทำให้เงาที่สุดนะครับที่จะเงาได้สำหรับสีสีดำคันนี้จะเป็นสีดำที่ไม่มีเมทัลลิกนะครับเป็นสีที่ค่อนข้างขัดยากระดับหนึ่งเลยบอกเลยอันนี้คือเราว่าเก่งก็ยังเจออย่างนี้แล้วก็ยังหลอนเหมือนกันนะฮะแต่ออกมาได้อย่างนี้นะครับหลายๆคนคงจะเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับในห้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ออกมาได้อย่างนี้เลยสวยงามมากๆจะบอกว่าไม่อยากจับรถที่ตัวเองทำเลยนะครับเพราะว่าผมว่าถ้าจับไปแล้วเนี่ยก็จะมีรอยนิ้วมือ เป็นเรื่องปกติเลยสำหรับใครที่หลงไหลนะครับรถ เก้าสิบ นะฮะเป็นรถที่คุณเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อยากที่จะ นำเขามาขัดสีฉวีวรรณให้เงากว่าตอนที่ออกมาเมื่อตอนปี เก้าสิบ ตอนนั้นนะครับก็จัดให้ได้ถ้าเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวสีรถถ้าออกมาเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีสวิล อะฮะ หรือเขาเรียกว่ารอยขัดของแป้นที่เป็นโรตารี่หรือแป้นหยาบๆที่มาจากกาลาดเนี่ย เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ออกมาอย่างนี้เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ในกรณีนี้ลูกค้าต้องการเพียงที่จะขัดเคลือบสีเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเราก็จัดให้ได้ครับลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็ทำให้ลูกค้าได้อย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับคันนี้เป็นขัดเคลือบสีแต่ว่าใช้น้ำยาเคลือบสีของแม็กไกวนะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเซรามิกนะก็เหมาะกับสีดำมากๆอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้สำหรับรถ Supra นะครับสีดำนะครับ คันนี้นะครับก็ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆและจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้ ท่านลูกค้า ปล่อยด้วยนะฮะคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่า เขาขายด้วยนะอ่าใครอยากที่จะมาดูรถนะครับมาดูได้ใครดูคอมเมนต์ไอ้ใครดูโพสต์นี้อยู่นะอยากจะดูรถคันนี้ก็มาดูที่ร้านได้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าเอากลับไปแล้วก็มาสอบถามได้ว่า จะติดต่ออะไรยังไงถ้าลูกค้าดูอยู่หรือใครสนใจนะฮะก็มา ฝากเบอร์ไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์นี้ให้ลูกค้าลูกค้าโทรกลับหรือว่างั้นก็เอาเบอร์ลูกค้าไป เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ไปให้โอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็ ส่งงานขอส่งงานความสวยงามนะครับ กันในช่วงเช้าๆสายๆอย่างนี้กันในเพียงเท่านี้วันนี้งานทั้งวันเราก็ยังจะคงมีอยู่จะมีงาน maintenance นะฮะ แล้วก็ เอ่อ maintenance นะครับสองสามคันอยู่อีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo นะครับที่มาพร้อมๆกันกับเมื่อวานสำหรับรถ Supra คันนี้คันนี้ทำอะไรแน่นอนถ้าเข้าห้องอบนี้แสดงว่าคันนี้เคลือบแก้วใช่ครับก่อนหน้านี้นะฮะลูกค้าต้องการเพียงแค่ detailing นะครับแต่ด้วยราคานะครับที่มีทางทางร้านเนี่ยจะมีราคาที่ย่อมเยาวมากๆกับการเคลือบแก้วนะครับลูกค้าสนใจที่จะทำโปรแกรมนั้น เลยจัดให้นะครับจะบอกว่าไม่แพงอยากได้ราคา เคลือบแก้วแบบย่อมเยา ทำให้ได้ครับ แล้วเงาเหมือนเดิมด้วยนะครับแต่อาจจะไม่แข็งไม่หนาเท่ากับตัวรุ่นพี่เขาแต่รับรองว่าถูกใจแน่ๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆโชว์ตัวกันนะตอนนี้ข้างในร้อนมากไม่อยากเข้าเลยฮะถ้าเปิดใหม่ๆไม่เท่าไหร่ถ้า โอเคพามาดูสิ่งสวยงามต่อสำหรับรถ Supra คันนี้นะครับขอส่งงาน นะกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับ โอ้โหเฉียวกี่ทีนะก็ยังสวยอยู่นะครับวันนี้มิกกี้ RPM Detailing นะฮะ ก็ยังคงเป็น detailing อยู่นะครับ ทำได้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ